สวัสดีครับผมช่างเป้จากร้าน Smile IT Service ครับวันนี้มีเครื่องเป็นตัว MacBook Pro A2338 นะครับตัวนี้เป็นตัวชิป M2 นะครับ อาการที่มาก็จะเป็นอาการเปิดไม่ติดนะครับลูกค้าแจ้งว่าทำเครื่องตกมานะครับแต่ว่าจุดที่มันช็อตเนี่ยมันเกิดจากตัวมดนะครับที่เข้าไปทำรังภายในตัวระบบเมนบอร์ดนะครับทำให้พอมีมดมีซากมดอยู่ด้านในเนี่ยมันเกิดการช็อตนะครับเพราะว่าในตัวมดเนี่ยจะมี น้ำนะครับน้ำก็จะเป็นตัวนำกระแสไฟนะครับทำให้มัน พอเข้าไปตาย ในตัวเมนบอร์ดมันก็เกิดอาการช็อตได้นะครับ ทีนี้ผมก็ทำการแกะตัวเมนบอร์ดออกมานะครับเดี๋ยวเรามาดูboard view ตัวนี้นะครับในจุดที่เสียนะครับก็จะเสียในส่วนของตัวชุดนี้นะครับ 3V3 S2 นะครับ underscore SW นะครับ แล้วก็เป็นจุดที่จะจ่ายไปที่ PP3V3 underscore S2 นะครับ จุดนี้ ทีนี้ก็มาไล่ระบบชุดนี้นะครับเราก็จะดูว่าชุดนี้มันไปที่ไหนบ้างนะครับเราก็จะดูตรงที่มันขึ้นสีเหลืองนะครับ สีเหลืองตรงนี้เนี่ยแสดงว่าเป็นลายไฟเดียวกันนะครับหรือก็คือเป็นลายไฟที่เป็น 3V3 S2 นั่นเองนะครับ ก็ไปค่อนข้างหลายจุดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกลุ่มของ 3V3 นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับที่จะเข้าไป เลี้ยงตัวแนนนะครับด้านนี้ก็มีนะครับ แต่จุดที่เกิดการช็อตเนี่ยจะอยู่ด้านใต้นะครับ อยู่ด้านใต้อีกฝั่งหนึ่งนะครับอันนี้ก็ เป็นเม็ด Wi-Fi นะครับตัวที่เสียเนี่ยจะอยู่ใกล้ๆกับเม็ด Wi-Fi นะครับก็คือ CC 717นะครับตัวนี้เนี่ยก็ มีรอยนะครับมีรอยแตกมาเลยนะครับแล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยจะมี ด้านหนึ่งนะครับจะเป็นไฟ 3.3 นะครับแล้วก็อีกด้านหนึ่งจะเป็น ไฟกาวนะครับนี่ไฟกาวตัวนี้ ไฟกาวก็ทั้งสองด้านนะครับ จะต้องมีการกั้นไฟอยู่นะครับแต่ว่าอันนี้เขาดึงกาวนะครับลงมาที่ 3V3 S2 ตรงนี้นะครับทำให้ ตรงนี้พอมีค่ากาวไฟก็จะไม่ออกมานะครับ ตอนนี้ก็แก้เรียบร้อยนะครับไฟก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เครื่องก็กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับผม แต่ว่ายังไม่มีรหัสผ่าน test เครื่องนะครับเดี๋ยวให้ลูกค้ามา test เครื่องที่หน้าร้านอีกทีหนึ่งนะครับอย่างไรก็ขอฝากร้าน Smile IT Service ไว้เหมือนเดิมนะครับมีทั้งหมด10 สาขาด้วยกันนะครับสามารถไปดูช่องทางการติดต่อตำแหน่งหน้าร้านนะครับบนหน้าเว็บไซต์ Facebook Fanpage นะครับหรือช่องทางอื่นๆของร้าน Smile IT Service ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ช่างเป้ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอครั้งหน้าครับสวัสดีครับ